ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอจากเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอจากเรานะครับ ไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยครับ ครับทุกคนก็ผมเดินทางจากพระธาตุดอยคำนะครับ ขับมาขึ้นมาทางเชียงดาวนะครับ เพื่อจะมาพักที่อุทยานเชียงดาวนะครับ ที่ที่พักผมชื่อบ้านลีซูนะครับ แต่ว่าระหว่างทางนะครับ ก็แวะ ที่หนึ่งก่อนผมแวะคาเฟ่นิดนึงนะครับ ขอเติม พลังนิดนึงพักก่อนเพราะว่าขี่มาก็ค่อนข้างนานแล้วเหมือนกัน หยุดพักรถจอดพักรถแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวหากาแฟกาแฟกิน กันก่อนนะครับ แล้วค่อย เดินทางกันต่อ โอเค เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู เป็นคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับ ที่นี่ ชื่อบ้านระเบียงน้ำนะครับผม ตรงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันนะ จอดรถกัน โอ้เส้นทางมาก็ แคบมากนะครับ ถนนทางขึ้นเป็นเขาหมดเลย แล้วก็ ค่อนข้างแคบ ถ้ามารถใหญ่ก็อาจจะขี่ลำบากนิดขับลำบากนิดนึงนะครับ ผมมามอเตอร์ไซค์ก็ ค่อนข้างดี ขี่ได้อยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง ไป มาครับทุกคน คาเฟ่ที่เราจะแวะทานกาแฟกาแฟกันนะครับ ชื่อว่า บ้านเธอชีวานะครับ
ทาง
นี่ครับ ธรรมชาติมากเลย แล้วก็เหมือนมีลำธารให้เล่นน้ำให้ลูกค้าสามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เพื่อนผมคุณเอครับเป็นคน search หาข้อมูลมา ผมก็ไม่เคยมานะที่นี่ อืม ทุกคน
เฮ้ยเหี้ยผิดว่ะบ้านทางทีวีว่ะ
โอ้โหฟินฟินมากเลย เอาเหรอ ทานชีวีหรือชีวา
ทีวีอ่ะ
ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เป็นชื่อว่าบ้านทานชีวี คือในเนี้ยเขามีหลายร้านนะครับ แล้วขึ้นขึ้นว่าบ้านเหมือนกันหมด แต่ที่เราจะมานะครับ บ้านทานชีวี นี่ถึงแล้วครับ มีน้ำให้เล่นด้วยนะทุกคน สามารถลงเล่นได้ ฟินมากที่นี่ พอเข้ามาแถวนี้ก็อากาศเย็นเลยครับ เย็นสบาย มีภูเขาล้อมรอบ รู้สึกจะมีที่พักด้วยนะครับ ทุกคนที่นี่ ถ้าเกิดจะมาพักก็มาได้ครับ ชอบแบบแนวป่า แล้วก็มีลำธาร สามารถมาพักได้ครับ เหมือนเป็นหมู่บ้านชาวบ้านนะครับ แล้วเขาก็เปิดเป็นโฮมสเตย์นะครับ นี่เข้าท่าอยู่ที่นี่ ส่วนร้านก็อยู่ข้างหน้าเราเลยครับ บ้านทานชีวีครับ ประมาณนี้เลยครับผม
อันนี้ขอขอถ่ายรูปตรงนี้หน่อย
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ว่ามีเมนูอะไรบ้างแล้วก็ราคาเป็นยังไงบ้าง แต่บรรยากาศผมให้ตอนนี้นะ สิบเต็มสิบเลย โทษนะจ๊ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับผม บ้านชีวีครับ บ้านทานชีวี เมื่อกี้เข้ามาชีวาเฉยเลย สั่งยัง ก็เดี๋ยว คงจะนั่งพักผ่อนที่นี่สักพักหนึ่งเลยครับ พักก่อน พักคนแล้วก็พักรถด้วย
ได้เลยค่ะ
บรรยากาศดีมากครับที่นี่
อันนี้ชำระเลยหรือว่าแบบ
ชิลดีนะ
นะ
บรรยากาศดี
นี่ไงนี่ไง
ไม่เป็นไรเขาไม่สิ สวยนะ
นี่ไงมานั่ง
นั่งได้ตรงไหนก็ได้อะค่ะปกติไม่เคยนั่ง
บรรยากาศประมาณนี้เลยครับทุกคน
ไม่แพงด้วยราคาเจ็ดสิบเก้าบาท
อันนี้อะไรมาอันนี้
อเมริกาโน่เจ็ดสิบเก้าบาทขนมหวานน้ำเท่าไหร่
อเมริกาโน่
อันนี้จะชุดละร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะไม่แพง
มีอะไรบ้าง
อันนี้จะมีขนมไทยประมาณสองสามอย่างแล้วก็อันนี้ชาคาโมไมล์
เท่าไหร่นะราคา
ทั้งชุดอะทั้งเซตอะร้อยห้าสิบเก้าบาทไม่แพงด้วยนะ
แพง
อืม
ราคาดี
นั้นกาแฟยี่ห้อเขา
แล้วก็
สามารถเลือกเมล็ดได้
อะไรอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ่าฮะ
อ๋อแสดงเป็นกาแฟสดอะดิใช่ไหม
อืมชาหอมมาก
รสชาติแบบ คาราเมลมัชชิอาโต้อ่ะ
อืม่
นี อ้าวชารสชาติเป็นไง
ทานรสชาติเป็นไงชิมแล้ว
หอมคาโมไมล์ค่ะเพราะเป็นชาคาโมไมล์
อ๋อ
อืม
แนะนำเลย
แนะนำนะบ้านทานชีวี
ถ้าเป็นของ จีน
ซึ่งในที่นี่ครับมันจะเป็นหลายบ้านนะครับ
เหนียว
เหมือนที่ผมบอกจะเป็นหลายที่นะครับ
ไม่แต่เนี่ยยัง
คาราเมล
ชื่อมันก็เลยจะซ้ำๆกันงงๆอยู่เหมือนกัน
อร่อยปะ
แล้วดูบรรยากาศครับทุกคน
ผมเรื่องนี้กาแฟ
สวยมากครับ
ไม่เอาแล้วนะ
วางวางวางตรงนี้
มีนักท่องเที่ยวมาเยอะอยู่เหมือนกันนะร้านนี้ขนาดอยู่ในแบบว่าในป่าเลยนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นเขากัน ต่อนะครับผมตอนนี้ก็ขอพักผ่อนตรงนี้แป๊บหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่พักที่เชียงดาวต่อนะครับ เจอกัน
ฝั่งนู้นไม่เห็นตินี่ผมต้องถ่ายจากฝั่ง
เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ สวัสดีครับทุกคนระหว่างทางขึ้นไปเชียงดาวนะครับ เราเลี้ยวเข้าตรงแยกเนี่ยมานิดเดียวนะครับ เราจะมาเจอตรงนี้นะครับ เรียกว่า Giant อ่า Tree Area นะครับผม จะประมาณนี้เลยครับผม มันจะเป็นเหมือนต้นไม้ยักษ์นะครับ อยู่รอบๆตรงถนนตรงนี้เลย ซึ่งสวยมากแล้วก็จริงๆเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่นักท่องเที่ยวถ้ามาเชียงดาวก็จะมาจอดรูปถ่ายรถกันอะไรถ่ายรูปกันสวยๆตรงนี้นะครับผมจะเป็นต้นไม้ที่เหมือนเป็นเป็นรูปเหมือนโค้งไปโค้งมานะครับ สวยดีตรงนี้ ผมก็เลยแวะจอดถ่ายรูปสักนิดหนึ่งนะครับ ให้สาวๆแวะถ่ายรูปหน่อย ก็ระหว่างทางขึ้นแวะถ่ายรูปกันนะครับ ตรงนี้ผมใกล้ถึงที่พักแล้วอีกนิดเดียว เดี๋ยวไปกันต่อครับ สวัสดีครับผม ผมก็เดินทางมาถึงที่บ้านรีสูแล้วนะครับผม เพิ่งจะจอดรถเมื่อกี้เลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูที่พักนะครับ ของผมมันมันจะมีเป็นแบบบ้านแล้วก็เป็นแบบเต็นท์นะครับ ผมจองไว้เป็นแบบเต็นท์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง โห ถ้าเป็นรถของตัวเองนี่สงสารเหมือนกันนะ โห ทางขึ้นก็สูงชันเหมือนกันครับ แต่ก็มากันเรื่อยๆ ค่อยๆมา ขี่สนุกมากเลยครับ ใครอยากเช่านะครับ ติดต่อไปเลยครับ ตามนี้เลยด้านล่างนะครับ ไปไปดูกันที่นี่ห้ามใช้เสียงหลังสี่ทุ่มนะครับผม ไปไปดูกันครับว่าสวย คุ้มกับที่ขึ้นมาไหม นี่ครับจะเป็นโซนเต็นท์นะครับ ห้องน้ำก็น่าจะบริเวณนี้นะครับ เป็นห้องน้ำ เต็นท์นอนก็ จะอยู่ บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ หลายเต็นท์อยู่นะ นี่แล้วก็มีโซนข้างล่างด้วยนะครับ นี่โซนข้างล่างครับ แล้วก็ที่จะเป็นบ้านหลังๆรู้สึกจะเป็นเนี่ยครับด้านหน้าที่เป็นเหมือนกระท่อมอะครับ ส่วนวิวนี่เลยครับ
คิดไปเอง
ด้านหน้าครับดูวิว สวยไหมทุกคน คุ้มไหมกับการขึ้นมาคิดว่า ว่าคุ้มนะสำหรับผม แล้วตอนเช้าก็จะมีทะเลหมอกนะครับที่นี่ นี่ประมาณนี้เลยทุกคน
วิ่งเสื้อเรื่องเลยกินเลย
ข้างล่างก็มีอีกนะครับแต่ว่าไม่รู้ของ ของเจ้าเดียวกันหรือเปล่าแต่น่าจะเจ้าเดียวกันเพราะว่าใช้ป้ายเหมือนกัน นี่ครับ สวยเลย โอ้ยตอนเช้ายังไม่อยากจะคิดเลยว่าจะหนาวเท่าไหร่เนี่ยขนาดตอนนี้อากาศเย็นมากเลยนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ผมเช็ค ในโทรศัพท์นะครับผมก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสององศานะครับณ ณวันนี้นะครับ ก็อากาศดีเลยครับแต่ตอนดึกน่าจะอากาศลดลงต่ำกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนี่สวยมากเลยทุกคน สวยมากเลยครับ ยังไงก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับที่เชียงดาว เดี๋ยวยังไงขอเก็บกระเป๋าแล้วก็ ทำธุระส่วนตัวสักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวตอนดึกอาจอาจจะสั่งหมูกระทะหรือจะกินอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีครับ มาทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาดูเป็นเหมือนเป็นส่วนกลางของที่นี่นะครับ ทุกคนก็เอาอะไรขึ้นมาทานได้ครับนั่งชมวิว มีนักท่องเที่ยวคนอื่นเยอะเหมือนกันนะ เป็นเหมือนร้านขายพวกกาแฟนะครับเครื่องดื่มอะไรต่างๆหมูกระทะก็มีนะ ชุดละห้าร้อยบาท สวยมากเลยครับวิววันนี้ ก็ขึ้นมานั่งกินนั่งอะไรบนนี้ได้นะครับ ก็จะเห็นเต็นท์เราอยู่ด้านล่าง อากาศดีมากครับ หายใจเข้าไปแบบสดชื่นเลยครับ ครับ ผม
แต่ว่า
อยู่ที่บ้านพักรีซูนะครับแล้วก็
นี่สามทุ่ม สี่ทุ่มเขาไม่ไม่ให้กินแล้วอ่ะไม่ให้ดื่มแล้วครับ
อาหารที่เขาจะทำให้ตอนเย็นที่เลี้ยงเรายังไม่เสร็จนะครับ
นอกจากคนดังอย่างเดียวอย่าเสียงดังอย่างเดียว
กินตรงไหนได้บ้างอะฮะ
ก็เลย ขึ้นมาด้านบนนะครับ
กินได้ทุกที่เลย
ผมบอกว่าห้ามกินแล้วอ่ะเมื่อกี้ก็บอกผม
จะมี เหมือนเป็นร้านค้าอ๋อไปไหนครับ
ไม่ใช่กินได้แค่เนี้ยแต่คือ
กินได้
เอาร้านค้า
โอเคข้างบนนี้จะเป็นร้านค้านะครับ
ห้ามดัง
พูดได้พูดแบบ
ผม เราสามารถเดินจากรีซูเนี่ยขึ้นมาได้เลยแป๊บเดียวนะครับ
เบาๆ คืองี้น้องลองพูดกันเองก่อนหน้าแล้วให้คนมายืนตรงนี้
ก็มาดื่ม
มาฟังดูถ้ายังดังนะ
มาซื้ออะไรดื่มนิดนึงนะครับ
ของใหม่ๆ
แล้วก็ขนมขนมมีนะครับ
เบาเบาอีกนิดนึงแล้วขึ้นมาฟัง
มันเบาไม่กี่คนมีเบาผมอย่างเงี้ยมันมีคนพูดดังไม่กี่คนไงฮะ
มาเรามาเขียนชื่อช่องเราที่นี่ดีกว่าเราถือว่าเรามาถึงแล้วที่
พูดเบาๆมันชัดหมด
จริงๆ มันเขียนได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้พี่เจ้าของร้านเป็นคนเอาหมึกมาให้เขียน เรามาจารึกกันที่นี่นะครับ
ดูทุ่มนึงนั่งเงียบสามทุ่มเหมือนเที่ยงคืนอ่ะ
มาแล้วครับทุกคนอาหารที่เขาเลี้ยงเรานะ อันนี้อยู่ในราคาที่พักเนาะ
ใช่ใช่ใช่สองมื้อเช้ากับเย็น
ใช่ไหม ก็จะมีอะไรมั่ง
ไข่เจียว
อันนี้น่าจะเป็นต้มต้มจืด
ต้มจืด
หมูหรือที่อะไรก็ไม่รู้
ไข่เจียว ตอนแรกเราเข้าใจผิดนึกว่าเต็นท์ละเต็นท์ละชุด แต่สรุปเขาเลี้ยงรวมเนาะใช่ไหม
อ่า แล้วก็อันนี้ไข่เจียว
กะหล่ำปีน้ำปลา
กะหล่ำปีน้ำปลา
อืม
แล้วก็น้ำพริกไม่รู้น้ำพริกอะไรเป็นน้ำพริกท้องถิ่นอ่ะ
น้ำพริก อะไรก็ไม่รู้เบียร์ซื้อเอง
แต่เห็นเขาบอกว่าไม่มีกฎว่าเติมเติมไม่ได้
อืม
คือเติมได้นะทุกคน
ก็คือเติมได้
มาก็คือเติมได้
เดี๋ยวเราลองขอเลยเราโหด
อืม
เราโหด
ไป
เดี๋ยวลองทำให้ดู
เดี๋ยวเราทำให้ดู
ก็เดี๋ยวยังไงขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะครับ พักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวตอนดึกถ้าบรรยากาศดีๆ หรือถ่ายอะไรเห็นก็จะ อ่าถ่ายทุกคนได้ดูนะครับ ซึ่ง
ขอบคุณครับ
ผมเตือนนิดนึงนะครับทุกคน ถ้ามาที่นี่ก็คือ เขาจะไม่มีไฟหลังหกโมงเย็นนะครับ ที่นี่ ก็
อืมชาร์จแบตต้องเอา power bank มานะ
ถ้ามาก็ต้อง ต้องทราบนิดนึงว่าที่เนี่ยเขาจะใช้ไฟเหมือนโซลาร์เซลล์ครับ จะเปิดปิดเป็นเวลา คือจะไม่มีไฟเลยนะครับ
ก็จะมี
คือชาร์จบงชาร์จแบตไม่มีนะครับ จะมีเป็นรอบๆเวลาของเขา ส่วนไฟห้องน้ำมีตลอดทั้งคืนอย่างเดียวนะครับ เพราะเขาใช้แบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าไฟอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ
ก็คือว่ามันจะมีแต่ไฟห้องน้ำที่เขาอ่ะยังชาร์จอยู่อืม
หลังหกโมง อืม
เป็นแบตเตอรี่
ใช่ไหม โอเค ก็ถ้ามาก็แนะนำให้ชาร์จ power bank มาให้เต็มๆนะครับมาไว้ชาร์จโทรศัพท์แล้วก็อะไรพวกนี้
คือ อารมณ์แบบว่า เอ้ย
ส่วน
เราจะสุกดีไหมนะ
ว่าหรือพูดถึง
สัญญาณมือถือก็มีบ้างเป็นบางค่ายนะครับ
เนี่ย
ผมใช้ดี
จะไม่
แท็ก เนี่ยคือไม่มีเลย
เออ
แต่เพื่อนใช้เอ
อะไรอ่ะอ๋อ
ไอ เอส กับ True Move เนี่ยมีนะครับที่นี่ แต่ ดี แท็ก
อืม
จะขึ้นเอทเลย
สีก็แบบดู
โอเค ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ
อร่อยดี
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเช้าใน ที่พักรีซูโฮมสเตย์นะครับผม ก็ อยากจะมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ได้เช้ามากเท่าไหร่ละ ตื่นสายเหมือนกันนะครับ นี่ก็แปดโมงนิดๆละ มาดูบรรยากาศกันครับ ยามเช้านะครับ นี่ก็คือหน้าเต็นท์ผมเลยนะครับ เปิดมาก็จะประมาณนี้จะเห็นเขาเชียงดาวนะครับผม พระอาทิตย์ก็ ขึ้นไปเมื่อสักครู่หนึ่งนี้ สวยนะครับ อากาศดี แต่เมื่อคืนหนาวมากครับ แต่ตอนเช้าเนี่ย ก็หนาวนะ จริงๆตอนนี้หนาว แต่ที่เห็นผมใส่เหมือนเสื้อเชิ้ตเนี่ย เพราะว่าที่ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเนี่ย เพราะเมื่อกี้ผมไปอาบน้ำมา มันก็เลยเหมือน กลายเป็นอุณหภูมิในตัวมันอยู่ได้ครับ มันเลยไม่ได้หนาวอะไรมาก ก็อันนี้ก็เป็นที่พัก ข้างๆนะครับผม จะประมาณนี้นะครับ เต็นท์ที่ผมนอนเมื่อคืนก็นี่เลยครับ ริมสุด นอนตรงนี้แล้วก็บรรดาเพื่อนๆก็นอนอยู่ตรงนี้กันหมดนะครับผม สวยครับ อากาศดี แต่ตอนนี้มาเที่ยวในช่วงผมมาเนี่ยคือ เป็นช่วงเดือนกุมภานะครับ มันก็จะ มีเหมือน พี เอ็ม สองจุดห้า หน่อย ที่เห็นเห็นนะครับ ก็จะมีพวกควันอะไรพวกนี้ ฝุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยววันนี้ออกจากที่พักแล้วจะไปไหนกันต่อก็เดี๋ยวรอติดตามกันครับ ที่พักรีซูนะครับ อาหารเช้าก็จะมีเลี้ยงเหมือนกันนะครับ จะเป็นเป็นพวก ข้าวต้มนะครับ ข้าวต้มคือตักได้กินได้เลยนะครับ แล้วก็มีโอวัลตินกาแฟนะครับ แล้วก็พวกน้ำร้อนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สรุปที่นี่ก็จะเลี้ยงเรานะครับ มื้อเช้ากับมื้อเย็นเมื่อวานที่ถ่ายให้ดูนะครับ ประมาณนี้ ครับผมแล้วก็ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มมาแล้ว เริ่มแยงตาแล้วแดด สวัสดีครับทุกคนเราก็เดินทางออกจากที่พักเชียงดาวแล้วนะครับผมใน บ้านรีซูนะครับตอนนี้กำลังขับลงมาแล้วก็แผนวันนี้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวจะ ลองขับรถไปที่เมืองคองนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะครับอยู่เชียงดาวเหมือนกันนี่แหละแต่เป็นอีกอีกตำบลหนึ่งนะครับจะลองไปดูว่ามีที่พักแถวนั้นไหมก็ลองไปด้นสดเลยอันนี้ไม่ได้จองด้วยคือจริงๆแล้วผมอ่ะจะไปฮาดูบินะครับแต่ว่าตอนนี้เจ้าของรีสอร์ทอ่ะเขาคืนเงินมาเขาบอกว่าเนื่องด้วยแบบอ่าอากาศมันไม่ดีนะครับ พี เอ็ม มันเยอะทำให้ไม่เห็นวิวไม่เห็นอะไรเลยซึ่งเจ้าของก็ดีมากนะครับก็เลยคืนเงินให้เราแล้วก็บอกว่าอย่ามาเลยมันมันไม่สวยอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเดี๋ยวจะไปเมืองคองกันก่อนนะครับไปดูว่าจะมีที่พักไหมนะครับเดี๋ยวตอนนี้แผนคือไม่มีแผนในหัวแล้วเพราะว่าที่ที่เราแผนไว้มันมันไปไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวไปติดตามรอชมกันอีกทีครับว่าจะไปที่ไหนนะครับ